สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่ในเกม GTA SAN เอ่อเป็นเซิร์ฟ career roleplay นะครับผม ก็อยู่ในภาคที่สามเลยนะครับผม ซึ่งภาคนี้ครับผมก็จะมาสอนวิธีการเอ่อวิธีการอะไรวะวิธีการเอ่อซื้อโทรศัพท์นะครับผม ก็นี่นะเบิกรถก่อนนะครับ ผมขอเบิกรถก่อนนะนะอ่านี่คันนี้อ่ะเอาไปติดบั๊กอ่ะ ไม่ติดบั๊กนิดนึงไม่ติดบั๊กนึงนะใส่ตรงนี้แล้วกันโอเคไปไปครับซึ่งวิธีซึ่งครับจุดซื้อโทรศัพท์นะก็อยู่ที่สลาดเลยนะครับผม
เลขแปดสิบสองหมื่นนะนะ
โอเคนี่ครับก็
กูได้โอนเลย
เดินตรงไปตรงนี้นะครับผม เดินตรงมาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี่นะครับก็จะเป็นจุดเอลูกศรสีส้มนี้ครับผม ก็กดต่อยเข้าไป แล้วก็มีให้กดตัว Y ตรงนี้เลยครับผม ก็จะมีขึ้นให้อย่างนี้ครับผมนะก็นี่ครับมือถือก็อันอันที่สี่ครับก็คือ ห้าพัน บาทนะครับผม ก็สำหรับใครที่ซื้อมาแล้วครับก็วิธีการใช้นะครับ ก็ทำการกดทับ P H E นะครับผมนี่ขึ้นแบบนี้เลยนะครับผมเนี่ยก็อันแรกก็คือแบบอันนี้ครับก็คือ จะเป็นการแบบดูตำแหน่งของเพื่อนนะครับ ก็แบบใส่ ไอ ดี ของเพื่อนไปครับ แล้วก็ให้เพื่อนแบบอนุญาตตำแหน่ง ไอ ดี อย่างนี้ครับ แล้วก็มันจะขึ้นตำแหน่งของเพื่อนล่าสุดนะครับผม อันที่สองก็จะเป็นการโอนเงินนะครับผมก็มีเงินในบัญชีอยู่เท่าไหร่ครับ ก็โอนเงินก็สามารถโอนเงินให้คนอื่นได้นะครับผม อันที่สามก็จะเป็นแบบโทรออกแล้วก็แบบส่งข้อความและชื่อผู้ติดต่อก็สามารถเพิ่มเพิ่มได้ครับผม ข้างล่างก็จะเป็นแบบพวกเรียกหมอเรียกตำรวจเรียกแอดมินใช่ไหมเนี่ยแอดมินเนาะโอเคนะครับ ก็นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมก็สำหรับใครครับที่อยากรู้เบอร์ตัวเองนะครับ ก็ทำการกดไปที่ตรงเนี่ยอันนี้อันที่สามนะครับผมเบอร์ของเราอยู่ข้างบนเลยครับก็นี่เบอร์ผมก็คือสองเก้าสองเก้าหกนะครับผมโอเคครับต่อไปนะครับผมจะมาสอนวิธีการไปเอ่อไปเปลี่ยน skin นะครับผม
นายต้องการเท่าไหร่
ตอนนี้ต้องการสองร้อยครับ
คลิปนี้อาจจะสั้นๆหน่อยนะ
นายต้องการเหล็กราคา
เพราะยังไม่ได้สอนมากนะฮะ
เออ ตอนนี้เต็มแล้ว
โอ้ยโอเคครับใครวะเนี่ยฉันจะตายแล้วนะเขาเขาไม่ขอความช่วยเหลืออะไรโอเคถึงละก็ทำการเข้าไปตรงนี้นะครับผม มันจะอยู่ตรงนี้เลยครับผมก็จะมีประมาณนี้ครับ แล้วก็เดินเข้าไปแล้วกดต่อยไป นี่เข้ามาตรงนี้เลยนะครับผม นี่เขาเปลี่ยน skin อยู่เห็นไหม อ่านี้เป็นการซื้อหมวกนะครับผมนึงนะ กดทับ B B Y S K I N นะครับ นี่ครับเปลี่ยนได้อย่างนี้เลยนะครับผมก็ ถ้าเลือกที่ต้องการแล้วมันก็จะเสียประมาณ เสีย หนึ่งพัน บาทนะครับผม นะครับเราไปจุดต่อไปก็ผมผมจะมา บอกวิธีการจุดซื้อรถนะครับผม โอเคครับนี่ผมมีตังค์อยู่ห้าแสนนะฮะ ในบัญชีนะครับในบัญชี ผมอยากไปเบิกตังค์ก่อนนะ ใกล้ถึงแล้วเนี่ยทุกคน ใกล้ถึงแล้วทุกคน อ่าใกล้ถึงแล้วนะใกล้ถึงแล้ว เออใกล้ถึงแล้ว นี่ โอเค นี่ครับผมก็จะเป็นนี่ครับก็คือจุดซื้อรถนะครับผม ก็ทำการกดทับ B U Y แล้วก็ C A R นะครับ นี่ครับก็มีรถให้เลือกมากมายเลยนะครับ ราคาแพงสุดก็คือห้าล้านนะครับ มันจะแรงนะ อ่ามีอะไรถูกๆไหมเนี่ย นี่ผมมีอยู่สามคันผมมีคันเนี่ยหกหมื่นบาทแล้วก็แสนสี่ แล้วก็สองแสน ผมขอซื้อคัน <laughs> อันละสองละแสนหนึ่งนะ โอเค เรียบร้อยซื้อมาละเสียตังค์แสนหนึ่ง นั่นคือรถอะไรวะเนี่ย เฮ้ย นี่เหรอ แรงปะ ไม่รู้แรงเปล่าลองดูก่อน โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะผมก็ สำหรับวันนี้ครับผมก็บ๊ายบายนะครับผม อุ้ย